สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะกับ Plants vs Zombies Fusion ค่ะ ก็คือพี่ปุ๊กเล่นต่อมาติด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 กันเลยนะคะ ใครคอมเมนต์ก่อนหน้านี้นะคะ พี่ปุ๊กขอโทษด้วยนะคะ ไม่ทันได้อ่านเพราะว่าเล่นก่อนแล้วนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เรามาต่อกันค่ะ ด่าน 15 16 17 18 กันเลย อย่าลืมนะว่าพี่ปุ๊กเล่น hard mode นะคะ แต่ว่าเป็น hard mode ที่เราไม่มี delay พืชเลยค่ะ ดังนั้นจะเป็นการ เล่นพืชแบบ มือต้องเร็วมากเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าซอมบี้มันมาเร็วมากเลยนะ อ่ะโอเค พี่ปุ๊กครั้งที่แล้วจำได้ปะว่าเราถ้าเกิดสมมุติว่าเราใส่ไรเฟิลแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นแบบกับระเบิดดำอ่ะ คือเทพมาก อ่ะเดี๋ยว อันนี้มันมี HP ด้วยเหรอ เขาบอกว่า Ice Pants นี่ไงมันจะมีขึ้น HP ด้วย คือยิงแล้วก็ช้าแล้วก็เลือดลดด้วย เขาบอกให้เรารู้แค่นั้นแหละ แต่ตอนนี้ หาตังค์ก่อน แป๊บหนึ่ง นะ น้องบอกว่าพี่ปุ๊กจะเล่นแบบนี้ทุกด่านไม่ได้นะ รู้ เดี๋ยว รู้ แต่ขออันนึงไม่ได้เหรอ ขออันนึงไม่ได้เหรอ อุ้ยตายแล้ว ขออันเดียวน้องจะว่าไหม <laughs> เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าพี่ปุ๊กใส่ไอ้ตัวนี้กับไอ้พืชแช่แข็ง อ๋อ มันก็จะเป็น snow pea มันจะเป็น snow pea นี่เอง โอเค โอเค เข้าใจได้ เข้าใจได้ มันง่ายไปนะ น้องบอกว่ามันง่ายไปใช่ไหม แล้วถ้าเกิดสมมติสวมอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ได้ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าทำเป็น สี อ๋อ มันก็จะเป็นไรเฟิล อ๋อ อันนี้ก็คือวิธีการทำเป็นไรเฟิลนะคะ เข้าใจแล้ว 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 แล้วนี้ใส่กับทอนัท โอ้ ทำใส่กับทอนัทก็ได้ โอเค เดี๋ยวต้องเป็นอันนี้ก่อน แล้วก็อันยักษ์ใช่ป่ะ เอาเดี๋ยว เอ้ย เมื่อกี้ฉันทำอะไรวะ อันนี้ แล้วก็สวมอันยักษ์ แล้วใส่ไอเห็ดชูมได้ไหม เห็ดนี้ไม่ได้ แต่ทำเป็นไอตัวแข็งได้ โอเค โอเค งั้นพี่ปุ๊กทำอย่างนี้ก่อน ฮึบ ฮึบ ปึ๊บ โอเค ไว้ EP หน้าพี่ปุ๊กไม่ทำตัวนี้ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวน้องจะหาว่าพี่ปุ๊กโกงเกินไปนะ แล้วตัวนี้ อ่ะให้มันกิน อันนี้ ให้มันกิน ก็จะได้ตังค์เยอะ เฮ้ย หรือว่าเผลอๆได้เยอะกว่า การปลูกทานตะวันอีก งับ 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 โอเค ฉันโกงเกินไปใช่ไหม ต่อไปด่าน 16 ค่ะ มีรอบนี้นะคะ มีไมเคิลแจ็คสันด้วยนะคะ นี่ไง เฮ้ย แต่ว่าอันนี้มันมานะ เนี่ยไอตัวนี้มันมานะ ลองได้ไหม ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใส่อันนี้ให้ครบ4ใช่ไหม แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปใช่ปะ ใช่ไหม โอ้โห ง่ายเลยทีนี้ อ่ะถอน กล้าหาญด้วย ฉันกล้าหาญ ฉันกล้าหาญ ถอนนี้หมดเลยนะ ทานตะวัน โอเค ไม่เล่นแล้ว เราเร่งเวลา นี่ก็เร็วแล้วนะ นี่คือเทพของเทพที่สุดแล้ว เท่าที่จะเจอมา โอ้โห มีอันเดียวก็ตายทั้งแถวแล้วอะ แสดงว่าถ้าเกิดเป็นโหมดที่มันมี delay แสดงว่ามันคงจะแบบ delay นานมากเลยนะคะ คิดว่านะ มีซอมบี้ยักษ์ใหญ่มา ไม่เป็นไร มาเหอะ <laughs> โอเค อ่ะด่านหน้าฉันไม่เล่นแล้ว ก็ได้อะ ด่านหน้าเป็นของขวัญ กล่องของขวัญ ซอมบี้จะ ลบดวงอาทิตย์100 คือถ้าใช้แล้วเราจะได้ดวงอาทิตย์มา100หรอ แทนทานตะวันได้เลยหรอ แล้วฉันบอกทุกคนว่าฉันจะไม่เล่นตัวระเบิดแล้ว ด่านหนึ่งแล้วกัน ไม่เล่นด่านเดียว <laughs> ลองดู ถ้าสมมติว่าพี่ปุ๊กซื้อ2ตัวค่ะ แล้วก็ซื้อระเบิด อ้าว เวรกรรม นี่ก็ไม่คุ้มนี่ แล้วเดี๋ยวทำไมฆ่าไม่ตาย อ๋อ อ่ะ อย่างเงี้ย อย่างงี้ เพื่อที่จะซื้อชอมเปอร์ คุ้มไหมวะเนี่ย โอ้ ตูม ว้าย <laughs> โอเค ไม่ work ไม่ work ไม่ work กล่องของขวัญนี้พี่ปุ๊กว่าใช้ไม่ work เลย อ่ะ เล่นใหม่ รอพี่รวยแป๊บหนึ่ง ใส่อันนี้ โอเค แช่แข็ง ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ตอนนี้เรื่องเงินไม่มีปัญหาแล้วค่ะ ต่อไป เดี๋ยวพี่ปุ๊กใส่ของขวัญให้ครบทุกอัน แล้วก็เดี๋ยวเราเอามาใส่ ตัวนี้ ฮึบ ฮึบ แล้วตัวนี้มันสามารถใส่ของขวัญได้อีกปะไม่ได้แล้วนะ อันนี้แสดงว่าอันนี้มันเวลสุดแล้ว หลังจากนั้นจะทำอะไรดีอะว่างมากเลยอะ เฮ้ยมันนี่เหรอ มันนั่นซอมบี้เหรอ สร้างซอมบี้ไปด้วยเหรอ เดี๋ยวขอดูหน่อย เอาให้ชัวร์ฮึบ ฮึบ จริงปะมัน gen ซอมบี้ออกไปด้วยใช่ปะ ขอดูแป๊บนึง เติม เฮ้ย จริงด้วยว่ะ เอ้าอย่างนี้เราก็เล่นสาย ซอมบี้ ซอมบี้กลับใจ เล่นสายซอมบี้กลับใจ ใส่ให้หมด ทุกแถว โอ้ยสุดยอด เดี๋ยว เพิ่มเลือด โอเค เฮ้ย อย่างนี้โอเคไหม ทุกคนว่าโอเคไหม มีสร้างกากระทั่วด้วยนะ เอาดูดิว่ากองทัพใครจะมาเยอะกว่า และไอ้ตัวนี้มันสามารถอัปเกรดให้สูงกว่านี้ได้ไหมเฮ้ย ได้ว่ะ อ้าว กลายเป็นเห็ด อัปเกรดได้อีกอะ แต่อัปเกรดแสดงว่าอัปเกรดใส่ตัวนี้แน่เลยอะแสดงว่าอัปเกรดได้อย่างเดียวก็คือใส่ตัวนี้ อ๋อ สุดยอด แต่เห็ดอันนี้ไม่เทพเท่า Peashooter นะ เห็ดระเบิด สู้ Peashooter Rifle พูดผิด Rifle ระเบิดไม่ได้ เออ <chuckles> พี่ปุ๊กว่าเห็ดตัวนี้ก็ ไอ้นัดวอลนัทอันเนี้ย ก็เอาเรื่องอยู่นะ เอิบ เอิบ ไหน เดี๋ยวจะดูแลให้ ใครเลือดจะหมด เดี๋ยวจะดูแลให้เลย ซอมบี้ฝั่งนู้นไม่โผล่ออกมาเลยเหรอ โอเค ด่าน 18 นะคะ EP สุดท้ายของ EP นี้ เอ้ย ไม่ใช่ ด่านสุดท้ายของ EP นี้นะ อุ้ย ความจริงตัวนี้เป็นตัวที่พี่ปุ๊กชอบมากเลยนะ เวลามันคอมโบกัน ถ้าพี่ปุ๊กลองไม่เล่นทานตะวันเลย แต่ว่าซื้อตัวซอมบี้ตัวนี้มา เอาอีกแล้ว ความคิดฉันมาอีกแล้ว เดี๋ยวนะ ถ้าสมมุติว่าฉันไม่เล่นเลย ซื้อมา2ตัว แล้วก็ฉันวางไว้อย่างงี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ฮึบ พอตังหมดเราก็ซื้อ ของขวัญ ฮึบ ฮึบโอเค เฮ้ย อันนี้ไม่ใช้ทานตะวันเลยนะเว้ย โอเคโอเคมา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  มาสิ มาสิ ตังหมด ตังหมด ฮึบ ได้ของขวัญเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ ตอนนี้ฉัน ตังหมด แข่งก่อน ตังหมดเดี๋ยว ไปซะแล้ว มันเป็นเยี่ยงนี้ได้อย่างไร กากระทั่วพี่ โผล่มาตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่บอก โอเค เดี๋ยว คืออ๋อมันโผล่มาเป็นกากันทั่วเว้ยทุกคน ฉันไม่เอามาแล้วดีไหม เฮ้ยเดี๋ยวข้างล่าง ตายข้างล่างฉันตายแน่ ตูมตูมไม่ตายด้วย โอเคโอเคโอเค เฮ้ย หรือแผนนี้เราจะไม่ work ทุกคน คือทำน้อยๆก็ได้ไม่ต้องแบบไปใช้กล่องของขวัญเยอะใช่ไหม แป๊บนึงนะ เพิ่มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแถวนี้ โอเค โอ้ ทุกคน ขอปุ๋ยหน่อยได้ไหม เดี๋ยวนะ นี่ยังไม่ แฟลกที่2ยังไม่ถึงครึ่งเกมเลยเหรอ โอเคโอเค โอเคจะเล่นดีๆจะเล่นดีๆ จะเล่นดีๆจะเล่นดีๆ ฮึบ เอาปุ๋ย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  โอเค เฮ้ย เป็นเกมแรกที่ฉันไม่ใช้ทานตะวันเลยทุกคน แล้วเงินมันมาจากไหนวะเนี่ย ฆ่าซอมบี้ได้ก็ได้เงินเหรอ ฮึบ เดี๋ยว ฟื้นฟู โอเค อย่าไปใช้กล่องมันมากอะ เอา4แถว ฮึบ ฮึบ แถวบนเรามาดูกันนะคะ ว่าแถวบน เราจะจัดการได้ไหมนะ แถวบน แถวบน โอเค เหมือนเล่นเกมใหม่เลยอะ สนุกดี เร่งเวลาได้ไหม เร่งเวลา เกมสปีด โอเค เออ ฮึบ เออ ต้องอย่างนี้ เร่งเร็วๆหน่อย มาเร่งอะไรด่านสุดท้ายล่ะพี่ ซอรี่ด้วยนะทุกคน แถวบนเราจะมีปัญหาหรือไม่ เรามาดูกัน นี่เราทำแถวอันนี้ให้เป็นอันใหญ่ไปเลยก็ได้นะ เออ สรุปเห็ดอันนี้ฉันไม่ได้ใช้เลยอะ เอาไว้ EP หน้าละกัน ฮึบ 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 EP นี้พี่ขอเล่นแต่วอลนัท โอเค เลือดเต็มหมดทุกอันเลยนะ ใส่ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ ชนะเรียว โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ เจอกันใหม่พัดหน้าค่ะ บ๊ายบาย